มาแล้วตัวแรก เสร็จแล้วไปรอตรงนู้นนะครับเสร็จแล้วไปรอตรงนู้น เสร็จแล้วขึ้นไปรอขึ้นไปรอ นะครับคนที่สอง เสร็จแล้วไปรอตรงนู้น
ม่วนเถอะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ม่วนเถอะโก้จังสิม่วน
มามาครับมา มานะครับมาแล้วโอ้โห มามามานั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น มวนเสย
มึงตรงนี้เลย
นั่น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 
แม่งเลย อันนี้รถลงโทษว่ะ
แมน
อีกจังรอบนี่ครู มาเถอะกูเอง
มาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายเร็ว แล้วรอบสุดท้ายเลยอีกรอบสุดท้ายเร็วไปแล้วรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายมากลับมาทางนี้กลับมาทางนี้ดิกลับมากลับมา รอบสุดท้ายเร็วกลับมา
มาเลยรถไฟเลยรถไฟ
มาต่อแถวต่อแถว
ตายตายเลยรถไฟ โอ้ยไปดึงสามคนดึงสามคนดึงสามคน ไป ดึงสอง
ขึ้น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 เร็วเร็วพอแล้วพอแล้ว